ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้การตื่นของผลไฟผลของเอสมัดอาคีไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจัง งั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate สิบเอ็ด เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วย และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปสุ่มผลกันเลยดีกว่า และวันนี้ผมก็ได้เจอสูตรสูตรหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าผมมีสูตรผลสายฟ้า ข้อที่หนึ่งเขาก็ได้บอกให้ผมวนซ้ายที่ตัวสุ่มห้ารอบ และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปวนซ้ายที่ตัวสุ่มรอบที่หนึ่งและก็รอบที่สองและก็รอบที่สามและก็รอบที่สี่และก็รอบที่ห้าและก็ข้อที่สองเขาก็ได้บอกให้ผมกระโดดบนหัวตัวสุ่มห้าครั้ง ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกระโดดบนหัวตัวสุ่มห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามและก็ครั้งที่สี่และก็ครั้งที่ห้าและก็ข้อที่สามเขาก็ได้บอกว่าให้ผมพิมพ์ว่ารุ้งขอผลพระแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะในบอกว่าสูตรผลสายฟ้า แต่ทำไมถึงบอกว่าขอผลพระอะไรกันครับเนี่ย และก็ข้อที่สี่ทำการสุ่มไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้ ผมได้ผลไฟเฉย ผลของเอสมัดอักตูดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอสมัดอาคีตั้งหาก แน่ๆผมก็ได้ผลไฟมาเป็นที่เรียบร้อยงั้นวันนี้ผมก็ขอทำผลไฟตื่นเลยและกัน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการกินผลไฟไปเลย และตอนนี้ผมก็ได้ทำการกินผลไฟเป็นที่เรียบร้อย อยากจะใช้ผลไฟเนี่ยไปเผาบ้านแฟนใหม่ของเธอจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันจะโหดเกินไปปะเนี่ย และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปฟาร์มค่า mastery ของผลไฟกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มี skill C และก็ skill V ของผลไฟ ไปฟาร์มค่า mastery ก่อนนะทุกคน หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มค่า mastery ไปสักพักหนึ่งและในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill C ของผลไฟเดี๋ยวมาดูกันเลย ว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย และในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill V ของผลไฟ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มันจะเป็นลูกบอลไฟปะเนี่ย เย็ดเคโคตรเท่เลย โดนไฟน่ะมันก็อาจจะร้อน แต่ว่าโดนเธอบอกเลิกเนี่ยมันร้อนยิ่งกว่าโดนไฟซะอีก พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าและกันทำการเดินทางมาลงดันไฟด่วนเลย มาดูกันเลยทุกคนว่าหมัดอิเล็กโต วี สอง ผมเนี่ยจะสามารถชนะลงดันไฟได้หรือเปล่า แต่ผมว่านะทุกคน ผมน่าจะสามารถชนะลงดันไฟได้แบบง่ายๆอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็ลงดันไฟเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้ มาดูกันเลยว่าผมจะสามารถชนะลงดันไฟได้ไหม และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับด่านที่หนึ่งไปสักพักหนึ่งและในตอนนี้ผมก็สามารถชนะด่านที่หนึ่งได้แบบชิวๆไปลุยต่อกันด่านที่สองกันเลยดีกว่าและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงด่านที่สองเป็นที่เรียบร้อยและในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้เจ้าพวกด่านที่สองไปสักพักและผมก็สามารถชนะเจ้าพวกด่านที่สองได้แบบชิวๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนมาเล่นเป็นภาษาไทยในเกม Blox Fruits เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูดิทุกคนจากหมัดอิเล็กโต วี สอง ผมกลายเป็นกล้ามไฟฟ้าและก็ skill X แรงขับสายฟ้าโอ้โหเย็ดเคชื่อโคตรเท่เลยตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้เจ้าพวกด่านที่สามไปสักพักผมก็ได้ทำการสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกผมก็ได้ใช้เวลาสู้ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะด่านที่สามได้แบบชิวๆเหมือนกันก็ไม่เห็นยากสักเท่าไหร่เลยนี่การลงดันไฟต่อไปก็คือด่านที่สี่และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงด่านที่สี่เป็นที่เรียบร้อยผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการใช้หมัดอิเล็กโต วี สอง ผมทำการต่อสู้เจ้าพวกด่านที่สี่มาเลยเจ้าพวกด่านที่สี่และผมก็ได้ใช้เวลาสู้ไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะด่านที่สี่ได้แบบชิวๆเหมือนกันต่อไปก็คือด่านบอสแล้วสินะเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะบอสลงดันไฟตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้บอสลงดันไฟมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยเลยกันทำการใช้หมัดอิเล็กโต วี สอง ผมทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสลงดันไฟมาเลยบอสลงดันไฟจะโหดแค่ไหนกันเชียวและผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสลงดันไฟไปสักพักนึงและผมก็สามารถชนะบอสลงดันไฟได้แบบชิวๆตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill Z ของผลไฟตื่นเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโคตรเท่เลยและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาเอาผลปีศาจที่จะไปทำการไปแลกชิปลงดันกันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนตอนนี้ผลปีศาจในกล่องเก็บผลของผมนะเหลือโคตรน้อยเลยก็ว่าได้โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนคลิปหน้าผมจะมีผลปีศาจไว้แลกชิปลงดันปะเนี่ยทำไมมันเหลือน้อยเกินเนี่ยเคาน์เตอร์นะเอาไว้ฝากตังเขารักเต็งจังนะเอาไว้ฝากเธอโอ้โหโคตรเฉียบตัดมาตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการมาลงดันต่อกันเลยดีกว่าต่อไปก็น่าจะคือ skill F ของผลไฟตื่นและผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้เจ้าพวกด่านที่หนึ่งไปสักพักและผมก็สามารถชนะด่านที่หนึ่งและก็ด่านที่สองและก็ด่านที่สามและก็ด่านที่สี่ตอนนี้ก็ถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้บอสลงดันไฟมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อยมาเลยบอสลงดันไฟเจอกับหมัดอิเล็กโต วี สอง ผมเหมือนเดิมหน่อยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสลงดันไฟไปสักพักและตอนนี้บอสลงดันไฟมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการปิดฉากบอสลงดันไฟไปเลยลาก่อนนะบอสลงดันไฟแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนในที่สุดผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill F ของผลไฟตื่นมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันต่างจากเดิมตรงไหนอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่ามันอาจจะบินเร็วขึ้นนะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ต่อไปก็เหลือแค่สกิล X และก็สกิล C และก็สกิล V ผมก็จะได้ผลไฟตื่นครบทุกสกิลแล้วนะทุกคน งั้นผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ การทำผลตื่นแต่ละผลเนี่ย มันใช้เงินม่วงโคตรเยอะเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวมาลุยกันเลย และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้ที่พวกด่านที่หนึ่งไปสักพัก และผมก็สามารถชนะด่านที่หนึ่งและก็ด่านที่สองและก็ด่านที่สามและก็ด่านที่สี่ตอนนี้ผมก็มาถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อย มาเลยบอส และในตอนนี้บอสมันก็ได้ทำการเกิดเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักนึง และตอนนี้บอสมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสไปเลย และผมก็สามารถชนะบอสได้แบบชิวๆเหมือนเดิม ในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสกิล X ของผลไฟตื่น มาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เท่เกิน นึกว่าพลังคลื่นเต่า ไปเลยพลังคลื่นเต่า โอ้โหโห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องกันปะเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่สกิล C และก็สกิล V เท่านั้น ผมก็จะได้ผลไฟตื่นครบทุกสกิล ถ้าถามผมนะว่าการลงดันเนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อไหม ผมบอกได้คำเดียวเลย ว่าการลงดันคนเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อ ถึงการลงดันมันจะเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อ แต่ถ้าเป็นหน้าของเธอเนี่ย ผมไม่เคยคิดที่จะเบื่อเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาลงดันด่านที่หนึ่งไปสักพัก และตอนนี้ผมก็สามารถชนะด่านที่หนึ่งได้แบบชิวๆ แต่ขอทำการตัดไปถึงด่านบอสเลยแล้วกัน และในตอนนี้ผมก็ถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสลงดันไฟ และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสลงดันไฟไปสักพัก และตอนนี้บอสลงดันไฟมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากบอสลงดันไฟไปเลย และในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสกิล C ของผลไฟตื่นมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนจะเป็นท่าพุ่งขึ้นไปบนฟ้ายังไงก็ไม่รู้ โอ้โห ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย หลังจากที่ผมทำการลงดันสกิล C เสร็จ และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาผลปีศาจเพื่อจะไปทำการแลกชิปในการลงดันสกิล V เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ว่าสกิล V ของผลไฟตื่นเนี่ย มันจะหล่อเท่แค่ไหน ตอนนี้ผมก็ทำการลงดันมาเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเร่งมือในการลงดันด่วนเลย และผมก็ได้ใช้หมัดอิเล็กโต V สองผมทำการเร่งมือในการลงดัน ผมก็ได้ใช้เวลาสู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก จนตอนนี้ผมก็สามารถชนะด่านที่หนึ่งได้แบบชิวๆ ต่อไปก็ด่านที่สองและก็ด่านที่สามและก็ด่านที่สี่ ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิม ทำการใช้หมัดอิเล็กโต V สองผม ทำการเข้าไปต่อสู้กับบอสลงดันไฟ มาเลยบอสลงดันไฟ เจอหมัดอิเล็กโต V สองผมหน่อย และในตอนนี้บอสลงดันไฟมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิม ทำการปิดฉากบอสลงดันไฟไปเลย ลาก่อนนะบอสลงดันไฟ ในที่สุดผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสกิล V โอ้โห จ่ายไปโคตรเยอะเลยก็ว่าได้ มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่า skill ของผลไฟตื่นเนี่ยมันจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ เปิดไปก่อนด้วย skill Z skill Z นะทุกคน damage ก็อยู่ที่ สามพัน กว่า โอ้โห ทำไมมันเบาจังวะทุกคน และก็ตามด้วย skill X แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไม skill X มันก็เบาเหมือนกันนะทุกคน damage อยู่ที่ สามพัน กว่าเหมือนกัน และก็ skill C skill C ก็ damage อยู่ที่ สามพัน กว่าเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยทำไมผลไฟมันเบาจังวะ และก็ skill V นะทุกคน skill นี้บอกได้เลยอ่ะโคตรเท่ทุกคนดูดิ โอ้โห เท่เกิน มาดูกันเลยทุกคนว่า damage มันจะแรงแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห แรงใช้ได้เหมือนกันทุกคน ห้าพัน กว่าเลยอ่ะ โอ้โห แรงเกิน ในๆผมก็มีผลไฟตื่นแล้ว ผมก็ไม่รอช้าทำการลองเอาผลไฟตื่นเนี่ย มาต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมดูบ้าง มาเลยบอสบิ๊กมัม เปิดไปก่อนด้วย skill Z และก็ตามด้วย skill X มาดูกันเลยว่าผมจะสามารถชนะบอสบิ๊กมัมได้หรือเปล่า แต่ผมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน ว่าผมโคตรเกลียดดาบบอสบิ๊กมัมเลยก็ว่าได้ ดูดิทุกคน เวลาที่ผมโดน skill ของดาบบอสบิ๊กมัมนะทุกคน ผมกระเด็นโคตรไกลเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวนะ นี่มันดาบหรือ sniper เนี่ย มันก็แรงเกิน และในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับบอสบิ๊กมัมไปสักพักนึง และตอนนี้บอสบิ๊กมัมมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมก็ไม่รอช้าเลยละกัน ทำการปิดฉากบอสบิ๊กมัมไปเลย ปิดฉากด้วย skill V ของผลไฟตื่นของผม ลาก่อนนะบอสบิ๊กมัม และผมก็สามารถชนะบอสบิ๊กมัมได้สักที แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลกับลุงหนวด และผมก็ไม่รอช้าทำการปล่อยพลังไฟใส่หน้าลุงหนวดหนึ่งครั้ง เผื่อว่าผมจะได้ผลดีๆบ้าง มาดูกันเลยว่าผมจะได้ผลอะไร แต่สิ่งที่ผมได้นะทุกคน ผมได้ผลโมจิเฉย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ขอบคุณมากนะครับลุงหนวด พอดีเลย ผลโมจิตื่นกำลังจะมา โอ้โห โคตรดี งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ